พี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วกะนี่ยังมาเจอเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ นู่น ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เจอเห็ด ยายมินจิเอาอยู่นี่ งามคัก นู่น มาเจออีกพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้อง เลาะคลองน้ำเนาะ เดี๋ยวยายมินจิหาเลาะทางขวมไปทางโน้น ยายมินเห็นเห็ดอยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เราจิข้ามขอนไปด้านโน้นเนาะ เดี๋ยวสิพาฝรั่งข้ามขอนนี่ <laughs> โทมัส Are you okay? Are you already? Yay, look.
Ich mache mich schon bereit zu lachen, wenn du im Wasser liegst.
โอเค ลุงโทมัสบอกว่าห้ามหัวเราะพี่น้อง จะข้ามขอนนี่ไปนะจ๊ะเนาะ <laughs> จักผัวหรือเมียเด้อย่านบัดนี้ ข้ามไปพี่น้อง ข้ามขอน เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ พี่น้องดูลุงโทมัสข้ามขอนมา เหลือโตนฝรั่งแท้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ยายมินพาฝรั่งข้ามขอนไม้ นี่ตกลงไปเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้องนี่ ระวังเท้าดีๆ Deine Fuß langsam.
Ja, sowieso langsam.
เออ ข้ามมา ขอนกะกวยต้นเต้นตรงเตงตรงเตงพี่น้องเอ้ย เอามาเชียร์ลุงโทมัสจิตกน้ำบ่พี่น้อง ถ้าตกน้ำก็จบคลิปเลยแหละ <laughs> ลุ้นลุ้นบ่ให้ตก โอ้ย คานมาซะเนาะเนาะ <laughs> เอามาลุ้นลุงโทมัสเลยเร็วพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า ลุ้นให้ลุงโทมัสตกน้ำหรือลุงโทมัสผ่านมา ถ้าตกน้ำ <laughs> จบคลิปพี่น้องจ๋า เอ ข้ามมาได้ ข้ามมาได้ Langsam นะ มา ช้าๆ ช้าๆ นะ โอ้ โอเค
Jetzt musst du auf die Seite gehen.
โอเค Warte, warte เดี๋ยวไปก่อน ยายมินข้ามมาพ้นแล้ว เหลือลุงโทมัสปะนี่ มาลุ้นต่อ ลุ้นต่อว่าลุงโทมัสจิตกขอนบ่ <laughs> มาหาเก็บเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ด้านโน้นน่ะเห็ดเฒ่าเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยข้ามขอนคลองน้ำมาฝั่งนี้ ลุงโทมัสก็มาถึงแล้ว เอ๊ะ บ่มีใครเป็นไร ไปหาเห็ดต่อจ้ะ เห็ดเด้จ้ะพี่น้องเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เห็ดอะ แต่ว่ามันแก่แล้วพี่น้องจ้ะ เห็ดมันแก่แล้ว นู่นน่ะ อีกดอกหนึ่งอะจ้ะ นั่นก็แก่แล้วเนาะจ้ะเนาะนะ แก่แล้วพี่น้อง หาต่อ พี่น้องจ้า ดูยายมินบ่ได้มาเอาเห็ดพี่น้องเอ้ย เน่าหมดแล้ว นี่ ดู นี่ กองเต็มเลยจ้ะ แต่เน่าๆ พี่น้องนี่ น่ะ เพียบเลยพี่น้องจ้า เน่าเบิดนู่น นี่จ้ะ นี่ เป็นหมู่บักใหญ่เลย แต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย นู่น นู่น เสียหมดเลย นี่ พี่น้อง แต่เห็ดนู่น เสียเบิดเน่าเบิด พี่น้องจ๋า เก็บบ่ได้ซ้ำ บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นู่น ตาเสียดายเนาะ เห็ดแซ่บๆ ก็ได้ นี่ บ่ได้มาดูเนาะจ้ะเนาะ ปาด นี่ บ่ได้มาดูพี่น้องเอ้ย ดูเห็ดเน่าเบิดแล้วจ้า นี่ แต่เห็ดแต่ว่าเสียเบิดแล้วพี่น้อง เก็บบ่ได้ดอกจ้ะ เสียดายคัก พี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะจ้ะเนาะนี่ เดินมาก็จะเจอแบบเน่าอย่างนี้เบิดเลย บ่มีใครมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ สีทองอย่างดี พี่น้อง ตาเหลียใจเจ้าของเนาะ นู่น เห็ดพี่น้องเอ้ย นู่น นู่น มันเน่าเบิดพี่น้องจ๋า โอ้ ดูหุ่นน่ะ หลายคัก แมะ เต็มเลย เนี่ย เออ เสียเบิดพี่น้องเอ้ย นู่น นู่น เน่าเบิดพี่น้อง อ้าว แทนที่ได้เก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหลายๆ เนาะ <laughs> ถ่ายเห็ดเน่าให้พี่น้องฟัง <laughs> ให้พี่น้องดูพี่น้อง หลายคักหลายแน่นู่น หลายคัก โอ้ย มีแต่เห็ด แต่มีแต่เห็ดเน่า บัดที่นี่ไหนดูดิ ดอกนี่อะ เน่าบ่ เน่าคือกัน โอ้ย เน่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
Der schaut doch gar nicht so schlimm aus, der.
ไหนดูดิ โทมัส หยิบมาดิ Nimm du. Vielleicht gut.
Mal gucken.
ให้ลุงโทมัสดู ดูมันเน่าบ่พี่น้อง เขย่าหาอะไรล่ะ
Ja.
ไหนดูดิ ให้ก็เด้ โอ้ โอ้ย ทิ้งเธอขึ้นลาแล้ว โอ้ยเนาะ
Kaputt oder was?
เออ เนี่ยลุงโทมัสมาดูดิเนี่ย เห็ดเอ็ดเป็ดอยู่เนี่ย เสียบ่ โอ้ โอ้ บ่ได้ เน่าคือเก่าพี่น้อง เน่า แม่นเห็ดเน่าเป็นป่าเนาะ โอ้ ป่าบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเน่า ตายซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วกะนี่ยังมาเจอเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ นู่น ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เจอเห็ด ยายมินจิเอาอยู่นี่ งามคัก นู่น มาเจออีกพี่น้องจ๋า อือฮือฮือ หลายคักพี่น้องเอ้ย นู่น สามดอก โอ้ย ออกบ่ได้ดอก ยายมินว่าสิออกจากป่าออกบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย วันนี้ นี่ อือฮือฮือ นู่นพี่น้องจ๋า แต่เห็ด มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดพี่น้อง บ่เอาดอก บ่เก็บแล้ว
ยายมินขอจบคลิปไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าจ้า